Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะเอาประเด็นข่าวร้อนแรงของ BLACKPINK มาให้ได้รับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆใจร่มๆนะคะ แอดจะเป็นเดือดเป็นร้อนให้แทนเองค่ะ ก็จะอะไรซะอีกล่ะคะ เมื่อมีสำนักข่าว Daily Naver ได้เขียนบทความในหัวข้อ คอนเสิร์ตของ BLACKPINK ขึ้นชื่อว่าเป็นการแสดงที่แย่ที่สุด ทั้งลิปซิงค์เต้นขี้เกียจและเต้นเกะกะในปารีสและมีสมาชิกเดินออกกลางเวที ซึ่งสำนักข่าวเกาหลีสำนักนี้เอาข่าวที่เป็นบทความต้นฉบับภาษาฝรั่งเศสของสื่อ Le Parisien เมื่อ 2 เดือนก่อน ซึ่ง Le Parisien ได้จัดอันดับคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ว่าเป็นการแสดงในช่วงฤดูร้อนที่แย่ที่สุด จากการแสดงเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ที่ BLACKPINK ได้แสดงคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่สนามกีฬา Stade de France สื่อฝรั่งเศสบอกว่าการแสดงมีข้อบกพร่องมากมาย ทั้งท่าเต้นมากเกินไป ขาดการสื่อสารระหว่างสมาชิก ภาพวิดีโอยุ่งเหยิงและกล้องไม่มั่นคง และมีการหยุดชะงักมากเกินไป จังหวะจึงพัง รวมถึงมีสมาชิกออกจากเวที และสมาชิกที่เหลือมีการพูดคุยกับแฟนๆ เกิดเป็นสถานการณ์ไร้สาระแต่ในบทความเดียวกันกลับยกย่องการแสดงของ The Weeknd ว่าเป็นเวทีที่ดีที่สุดในฤดูร้อนนี้ ด้วยการแสดงที่สมบูรณ์แบบและโดดเด่นที่สุดในทุกด้าน รวมถึงฉากเวทีและเสียงร้อง ซึ่งนักข่าวเซรินคิม คนที่เขียนข่าวนี้ให้กับ Daily Naver เป็นนักข่าวที่เขียนข่าวในหมวดเศรษฐกิจ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมวดบันเทิงมาก่อนเลยนะคะ และบล็อกข่าวที่เอาไปลงในเว็บไซต์ ก็ลงในหมวดโลกและเศรษฐกิจ ไม่ใช่อยู่ในหมวดบันเทิงในเว็บไซต์บล็อกของข่าว Daily Naver เลยนะคะ ฉันอยากจะถามนักข่าวคนนี้เสียเหลือเกินว่า BLACKPINK ไม่มีข่าวอะไรให้เขียนแล้วเหรอ ถึงเลือกเอาบทความเก่าตั้ง2 เดือนก่อนมาแล้ว จากสื่อฝรั่งเศสเพียงหนึ่งสื่อ ที่เขียนในแง่ลบเอามาแปล เป็นแค่เพียงสื่อเดียวท่ามกลางสื่อฝรั่งเศสอีกหลายเจ้า ที่เขาเป็นสื่อน้ำดี และได้มีการนำเสนอข่าวคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ในเชิงบวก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 อีกทั้งช่วงนี้ BLACKPINK ก็ประสบความสำเร็จด้านสถิติตั้งหลายอย่าง แม้แต่การถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล MTV Video Music Awards ได้ถึง 6 สาขา มากที่สุดของศิลปิน K-pop ทั้งเดี่ยวและกลุ่มใดๆในปีนี้ทำไมไม่เขียนข่าวดีๆ น่าชื่นชม น่ายกย่อง ทำไมจ้องแต่จะเลือกลงข่าวเสียหายๆของ BLACKPINK ต้องการอะไรก่อน อยากจะสร้างกระแสอะไรก่อน และพอข่าวนี้ลงในเว็บไซต์เกาหลีปุ๊บ ก็มีคอมเมนต์จาก netizen เกาหลีปั๊บ ที่ส่วนใหญ่เป็นเพศชายเกือบ 75% มาแสดงความคิดเห็นต่อการแสดงของสี่สาว ผสมโรงกับสำนักข่าวฝรั่งเศสนั่นไปอีก อ๋อโห ในมุมของแอดที่เป็นหนึ่งในคนที่ได้ติดตามและดูคอนเสิร์ตของสี่สาวผ่านวิดีโอบันทึกการแสดงเกือบทุกรอบของการแสดง เรื่องของการแสดงสด เรื่อง performance ต่างๆ นานา บอกได้เลยว่าห่างไกลกับคำว่าการแสดงที่แย่ที่สุดแบบสุดๆ ห่างเกินดุลพินิจความคิดจิตวิญญาณของฉันเลย แค่ในรอบปีนี้สี่สาวมีทั้งคอนเสิร์ตของตัวเอง ไหนจะงานการกุศลที่ฝรั่งเศส แถมยังขึ้นเวทีในฐานะ headliner งานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกตั้ง2งาน ความขนเอาวัฒนธรรมเกาหลี ไหนจะเวทีหน้าจั่วเอ่ยไหนจะระบำพัดเอ่ยไปเผยแพร่วัฒนธรรมชาติสี่สาวชาวเอเชียสู่สายตาชาวโลก จะต้องให้พวกเธอพิสูจน์ตัวเองอะไรเอกนี่มันก็มากเกินพอสำหรับคนแค่4คน แต่ทำได้เต็มที่ดีที่สุดขนาดนี้แล้ว ในส่วนที่บอกว่า BLACKPINK ขี้เกียจร้องมีแต่ lip sync อ่ะ เอาใหม่นะ เราต้องมาจูนทำความเข้าใจคำว่า lip sync ให้ตรงกันก่อนนะคะ lip sync คือการเปิดซีดีแล้วขยับปากให้เป๊ะตามทั้งเพลง ไม่มีการส่งเสียงร้องออกมาเลย
Okay.
ส่วนในคอนเสิร์ตของ BLACKPINK นั้นไม่ได้ lip sync ค่ะ เป็นเพียงการเปิด backing track คอเบาๆ เพื่อช่วย save เสียง save พลังประหยัดแรง เพราะทุกคนต้องเต้นไปด้วยและร้องไปด้วย หากเกิดกรณีเสียงแกว่งมากๆขณะเต้นจะได้ทำให้ไม่ดูแย่จนเกินไปนัก และ BLACKPINK ทุกคนก็ร้องสดออกมา เป็นเสียงจริงๆที่มี backing track คอเบาๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่การ lip sync แน่นอนค่ะ นอกจากนี้ที่บอกว่ามีการพักเบรกคุยเยอะเกินไป ไม่แสดงตลอดคอนเสิร์ต โอ้โห อีกแล้วค่ะ การมาพูดคุยกับแฟนๆ แค่ 3 นาที เดียวนะ แค่ 3 นาทีเธอ ฉันว่ามันน้อยเกินไปด้วยซ้ำ ฉันอยากจะคุยกับเขา เจ้าสี่ก้อน อยากจะสัมผัสตัวตนมากกว่า 3 นาทีนี้ด้วยซ้ำคุณรักศิลปินของคุณยังไง มันไม่ใช่แค่อยากฟังเขาร้องอยากดูเขาเต้นเท่านั้นหรือเปล่า แต่เราอยากมีปฏิสัมพันธ์ อยากได้โต้ตอบ อยากได้พูดคุย ความเป็นกันเอง เฮ้ย คุณรักศิลปินของคุณแบบไหนเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว แล้วการพักคุยแค่ 3 นาที เทียบกับการแสดงสดตลอด 2 ชั่วโมง มันน้อยไป ไม่ได้มากไป คุณจะบ้าหรอ ฉันงงอีกแล้วหนึ่ง 3 นาทีที่พวกเธอจะสามารถพักหายใจได้เพียงเล็กน้อย ที่เหลือก็ต้องมานั่งคุยกับแฟนๆอีก เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ เพราะ BLACKPINK ทำเพื่อคนดู ทำเพื่อ Blink สุดที่รักของ BLACKPINK ไง และอย่าลืมไปนะคะว่า BLACKPINK มีเพลงช้าน้อยมาก ไม่กี่เพลงเอง ช้าสุดก็ Cherry ไม่ก็ Stay นี่มันก็เกินที่คน 4 คนจะทำได้แล้วนะ หุ่นยนต์ก็ไม่ใช่เนาะ robot ก็ว่าไปอย่างนะ คน 4 คนที่entertain วิ่งพล่านมันจนทั่วเวที มีแบบนี้หาแบบนี้ได้ที่ไหนอีกบนโลกใบนี้ ไม่มีอีกแล้ว นอกจาก BLACKPINK ค่ะ และในส่วนที่บอกว่ามีสมาชิกออกจากเวทีในช่วงกลางคอนเสิร์ตนั้น ล่าสุด Daily Naver ก็ได้มาเขียนข่าวเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกว่า มีการเปิดเผยว่า JENNIE เป็นสมาชิกที่จู่ๆก็ออกจากเวทีระหว่างแสดงในปารีสส่งผลให้ได้รับคำวิจารณ์ว่าผลงานแย่ที่สุด อหอที่แปลว่าอ้อหออีกแล้วแม่ ตกลง Daily Naver ไม่อยากให้เรื่องนี้มันจบง่ายๆใช่ไหมมานี้มาฉันจะบอกให้เธอเข้าใจนะว่า JENNIE ออกไปจากเวทีเพราะอะไร
Okay.
นี่คือคลิปที่ชี้ชัดๆเลยว่า JENNIE ออกไปเปลี่ยนกระโปรงในช่วง encore ช่วงฟรีสไตล์พูดคุยในท้ายของคอนเสิร์ต ไม่ใช่ระหว่างที่ทำการแสดงด้วยซ้ำและใช้เวลาในการเปลี่ยนกระโปรงเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น ออกจากเวที 3 นาที กับการถูกวิจารณ์ว่าทำให้วงมีผลงานแย่ที่สุด มันไม่ยุติธรรมเลย ความเป็นปกติที่นักร้องจะเปลี่ยนชุดระหว่างการแสดง ความที่ให้เพื่อนๆในวงอีก 3 คนพูดคุยกันแทนเพื่อคั่นเวลา มันคือความ professional ของศิลปิน มืออาชีพเขาทำกัน ในส่วนตรงนี้ หัวสมองความคิดจิตใต้สำนึกของนักข่าวอย่างคุณ มันไม่มีเลยหรือไง เรื่องที่เข้าใจง่ายๆแบบนี้ เอามาเขียนข่าวกล่าวหาศิลปินแบบนี้ได้ไง จรรยาบรรณสื่อหายไปไหนหมด ลาออกจากการเป็นนักข่าวเถอะค่ะ โอ้ยใจขึ้นค่ะ เขียนไปเรื่อยไปเรื่อยเห็นละ ปัดเมืองละเด้อสน เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นด้านมืดในวงการบันเทิงของเกาหลีหรือเปล่านะ ความมีอิทธิพลอำนาจเบื้องหลังซ่อนเร้นที่เราก็มิอาจจะทราบได้ค่ะ ซึ่งพอ Daily Naver เล่นประเด็นข่าวนี้ไป Exports News สื่อเกาหลีอีกสื่อก็ได้เขียนข่าวตอบโต้ว่า ยังคงเป็นที่น่าสงสัยว่า JENNIE เปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอ และ member ที่เหลือมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนๆ ซึ่งกินเวลาประมาณ 3 นาที ควรถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าเป็นสถานการณ์ไร้สาระหรือไม่ แต่แฟนๆ ในประเทศยังคงแสดงการสนับสนุน และต่างให้กำลังใจกับสี่สาว BLACKPINK อาจเป็นเรื่องยากที่จะดึงดูดผู้ชมทุกคนในทุกช่วงเวลา แต่ประวัติศาสตร์และสถิติต่างๆที่ BLACKPINK สร้างขึ้นมาจนถึงตอนนี้ ก็ไม่สามารถปฏิเสธความสามารถและความสำเร็จของพวกเธอได้ ความสนใจในตอนนี้ควรมุ่งเน้นไปที่ว่า BLACKPINK จะสามารถพิสูจน์คุณค่าที่แท้จริงของพวกเธอได้อย่างมั่นใจ โดยทิ้งคำวิจารณ์และข้อกังวลที่รุนแรงไว้เบื้องหลัง ผ่านการแสดงอังกอร์ที่กรุงโซลนี้ได้หรือไม่ แอดเห็นด้วยที่สุดกับบทความนี้เลย ว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ที่จะดึงดูดผู้ชมทุกคนในทุกช่วงเวลา แต่สิ่งที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยจริงๆ ก็คือประวัติศาสตร์และสถิติต่างๆที่ BLACKPINK ได้สร้างไว้ กี่รางวัล กี่ผลงาน กี่คำยกย่องกับสถิติที่ BLACKPINK ทำได้ต้องขอบอกเลยว่านับไม่ถ้วน มากมายจนกลายเป็นประวัติศาสตร์ สาวๆ ได้พิสูจน์แล้ว สาวๆ ได้ชนะใจคนดูแล้ว ไม่ใช่แค่ในไทยและเกาหลีหรือเอเชียเท่านั้น แต่คนทั่วโลกต่างยอมรับในตัวพวกเธอ พวกเราเห็นถึงคุณค่าและตัวตนของพวกเธอ BLACKPINK สมควรที่จะได้รับความรักจากผู้ชมอีกหลายล้านคนบนโลกใบนี้แต่ถ้าคุณยังไม่แล้วใจ ก็ไปซื้อบัตรคอนออนไลน์วันที่ 17 กันยายนนี้ ไปดูให้เห็นกับตา ไปฟังให้เห็นกับหูด้วยตัวเองเลยจ้าสาว นี่แหละนะ จะด่าว่า BLACKPINK ยังไง BLACKPINK ก็ยังเป็น Girl Group วงแรกที่ได้จัดคอนเสิร์ตณ Gocheok Sky Dome 2 วันติด ซึ่งตั๋วก็โซลเอาหมดไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ แถมยังเป็นวง K-pop วงแรกที่ได้ขึ้นแสดงเทศกาลดนตรีระดับโลกทั้งในยุโรปและอเมริกาในฐานะ Headliner ซะด้วยสิ แล้วพอจบทัวร์ครั้งนี้ก็จะกลายเป็นทัวร์ของวง K-pop ที่ทำรายได้มากที่สุดอีกด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแบบนี้ไม่รู้ว่าจะต้องมีใครเขียนข่าวใหม่แก้หน้าแตกไหมนะคะ ใดๆก็ตาม ถึงแม้การเป็น BLACKPINK จะไม่เคยง่าย แต่พวกเธอก็ผ่านมันไปได้ทุกอย่างอย่างราบรื่นเสมอมา สี่สาวมหัศจรรย์ของพวกเราคือที่สุด ใจสู้สุดๆของจริง แอดขอนับถือหัวจิตหัวใจของผู้หญิงทั้ง 4 คนนี้ที่สุดเลยค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆ ต่อไปก็มาถึงหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะ มาค่ะ มาทำให้สี่สาวที่แสนภาคภูมิใจของพวกเรา ได้มีสถิติติดตัวเพิ่มกัน ด้วยการเอาชนะรางวัล MTV Video Music Awards ในสาขาที่พวกเราสามารถโหวตได้ โดยตอนนี้สาขา Show of the Summer ก็ปิดโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้เปิดโหวตเพิ่มกับสาขา Group of the Years ซึ่งจะมีการจับคู่กับวงต่างๆ เป็นรอบๆไป โดยรอบแรกสี่สาวตัดกับวง Flow โดยในตอนนี้คะแนนของพวกเรานำอยู่ แต่อย่าชะล่าใจไป เพราะเราได้บทเรียนจากปีที่แล้วแล้ว คราวนี้เราจะต้องไม่พลาดรางวัลนี้ค่ะ เพราะดูทรง BLACKPINK ของพวกเรามีสิทธิ์ได้รางวัลนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าเราชนะรอบนี้ BLACKPINK ก็จะไปเจอกับผู้ชนะต่อไปในเวลาคืนนี้ 4 ทุ่มของศึกระหว่าง 17 กับ 50-50 นะคะ และถ้าเราชนะอีกก็จะได้ไปชิงกับอีกสายหนึ่งต่อค่ะ แหมแหมแหมแข่งกีฬายิ่งกว่า ซึ่งการชิงผู้ชนะในสาขานี้ คาดว่าจะใช้เวลาโหวต 3 วัน ก็จะได้ผู้ชนะแล้วค่ะ ดังนั้น everybody เข้า IG มันทุกวันไปเลย ไป search account MTV แล้วคลิกตรง MTV IG Story หาคู่ BLACKPINK แล้วกดตรงชื่อ BLACKPINK ในช่องโหวต พอกดโหวตปุ๊บ คะแนนก็แสดงให้เห็นแบบ real time เลยค่ะ ว่าตอนนี้ใครนำอยู่เท่าไหร่อะไรยังไง รีบเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ไวให้ด่วน ใครมีหลาย account จัดไปให้หมด บอกเพื่อนบอกฝูง บอกพ่อบอกแม่ บอกพี่บอกน้อง คนมาโหวตกันทั้งโคตรทำเพื่อสี่สาวแบล็คพิงค์ของพวกเรากันค่ะ อย่าลืมนะว่าจะหมดเขตการโหวตในทุกๆ4ทุ่มของทุกๆวันนะ สู้มันให้สุดไม่หยุดไปจนรอบสุดท้ายด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เย้ และเพื่อนๆล่ะคะเห็นข่าวนี้คิดว่าไง เม้นมาแสดงความคิดเห็นกับแอดและเพื่อนๆในช่องได้นะ มีอะไรอยากเพิ่มเติมเพิ่มมาได้เลย อยากฝากบอกอะไรกับสี่สาวแบล็คพิงค์คนเก่งและคนแกร่งของพวกเราไหม หรืออยากฝากบอกอะไรกับสำนักข่าวและนักข่าวคนนี้บ้างไหม จัดมาเอาให้ฉ่ำสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่องมากมาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกับทุกๆคนเลยไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย